สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ วันนี้ กินขนมจีนนะคะ มีข้าวอยู่ แต่มันเป็นอาหารกินกับข้าวแต่นุ่นกินกับขนมจีนนะคะ นี่แกงฟักทองนะคะ ใส่เกลือ ใส่ขนอนิดนึง <laughs> แค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรมากหรอกนะคะ แต่กินกับขนมจีนได้นะคะ อันนี้ น้ำพริกมะเขือนะคะ แล้วก็ปลาทูที่เหลือ ตามน้ำพริกมะเขือใช่ไหมคะ ใส่ปลาทูลงนิดนึง นุ่นกินได้นะคะ ไม่ว่าจะกินกับข้าว กินขนมจีน กินได้ เพราะว่าฟักทองหวานอยู่แล้ว ไม่รู้จะ แกงก็แบบ เบื่อกับข้าวนะคะ ใช่ไหมคะ ก็เลยลองทำดูแกงฟักทองมันคล้ายๆคล้ายๆแกงเลียนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ แบบใส่ ตะไคร้นิดนึง ใส่ใบแมงลักนิดนึง แค่นั้นแหละ ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ ใส่เกลือ ใส่ขนมอ๋อใส่นิดนิดนึงอ่ะ กะปิค่ะ แต่นุ่นก็กินได้นะ ไม่ได้เรื่องมาก รสชาติฟักทองก็หวาน พริกไก่ก็หวานอยู่แล้วไง มันอร่อยอยู่แล้วแหละ แล้วก็กลิ่นใบแมงลักก็หอมนี่ใช่ไหมคะ กิน ไม่ใช่น้ำยาขนมจีนก็ไม่เป็นไรกินได้ค่ะ อร่อย กลิ่น หอมมากเลยนะคะ ใส่ ใส่กระดก ฟักทอง น้ำพริกมะเขือ ใส่ใบเมลักวะใบเมลักอะไรสองสามใบ พูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ อยู่มานานแล้ว แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านของตัวเองคำพูด บ้านเกิดตัวเองติดอยู่ในปากนะคะ มันก็เลยพูดไทยไม่ชัด กินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ ทูพู อร่อย ถ้าเป็นแกงจืดต้มยำแกงส้ม นุ่นกินกับขนมจีนได้ ไม่รู้เป็นไร กินได้ ไม่ใช่นั่นอยากขนมจีนก็กินได้ อร่อยมากๆเลย พวกเส้นๆแบบเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นอะไรอย่างนี้นุ่นกินกับ แกงจืดแกงอะไรกินได้หมด ใส่พริกไก่ด้วยนะคะ อร่อยกลิ่นหอมมากเลย เพราะตอนเด็กๆนุ่นมาเมืองไทยนุ่นก็กินอาหารยากเหมือนกัน เพราะว่า มันไม่ถูกปากเราใช่ไหมคะ พออยู่ไปนานๆเราต้องฝึกกินนะคะด้วยความเอาตัวรอดใช่ไหมคะถ้าเรากินยากเราเนี่ยแหละลำบาก กินไปอย่างละนิดอย่างละน้อยนานๆก็ชินไปเองอะ อ้าวใส่น้ำพริกมะเขือเลย มันออกเผ็ดๆกลิ่นหอมๆ นุ่นไม่ก็ชอบกินหนังไก่เท่าไหร่นะคะ กินแล้วรู้สึกมันลื่นๆเนี่ย หนังไก่เออหนังหมูเออหนังอะไรก็ตามไม่ก็ชอบกินเท่าไหร่หนังปลาก็ไม่ค่อยกิน ถ้ามันติดอยู่ในนี่ก็พอได้ถ้าเยอะก็ไม่ไม่กินแกะออกเหมือนกันแต่กินปลานะกินทุกอย่างแต่นางไม่ชอบ พริกไก่ อร่อยมากๆเลย หอมกลิ่นใบแมงลัก น้ำ ฟักทองมันออกกลิ่นหวานๆนะ เหลือไก่ประวาน ใส่ทุบใส่กระเทียม จะได้กลิ่นหอมแล้วก็ใส่ตะไคร้ หอมมากมาก อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม อันสุดท้ายแล้วกินให้หมด เหลือนิดเดียวไม่อยากเก็บไว้ในจานแล้วเนาะ อร่อยอร่อย ชามนึงกินคนเดียวหมดเลย อิ่มแล้วค่ะขนมจีนก็เหลือแค่นี้ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มานุ่นยินดีรับฟังทุกๆท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี พี่ตั๊กแตนด้วยขอบคุณที่ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะคะช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ช่วยกันกดไลค์แชร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย